วิดีโอนี้สนับสนุนโดย Cooler Master ครับ เมื่อไม่นานมานี้ทาง Cooler Master Thailand นะครับ ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ product ใหม่ที่มีชื่อว่า Master Frame 600 ATX เป็นเคส PC รูปแบบใหม่หน้าตาคมเข้มดุดันนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเคสที่สามารถ modify ปรับเปลี่ยนได้ตามใจคนซื้อ ใครที่สนใจก็ลองไปชมรายละเอียดกันได้ที่ช่องของ Cooler Master Thailand นะครับ เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือวิดีโอซื้อดีไม่ซื้อดีของ Midnight Murder Club ครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยนะครับ เวลาเราไปเจอเกมแปลกๆ แล้วมันรู้สึกว่า ว้าว นี่มันเกมบ้าอะไรวะเนี่ย มันไม่เด่น ไม่ดัง ไม่มีใครรู้จัก แต่เล่นแล้วมันโดนเส้นนะครับ เราสนุกของเราคนเดียวโดยที่คนอื่นเขาอาจจะไม่เห็นว่ามันสนุกตรงไหนเลย ว้าวตรงไหนเลย แล้วก็ไม่ได้มันกับเราด้วยเลยแม้แต่น้อย แต่จะให้ทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อเราชอบมันจัง ประทับใจมันจัง ผมก็อยากจะบอกว่าไอ้เจ้าเกมที่ผมจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ มันก็คือเกมจำพวกนั้นสำหรับผมนั่นแหละครับ ซึ่งก็คือ Midnight Murder Club นั่นเอง สำหรับคอนเซปต์ของ Midnight Murder Club เนี่ยต้องบอกว่าง่ายมากเลยครับ มันคือ Shooter in the Dark
Together without actually having to have turn at the end
หรือว่าเกม ยิง
if you're in a party.
ในความมืดนั่นเอง มันเป็นเกมแนว multiplayer ที่เล่นได้ 6 คนนะครับ
Yo, help bro.
เนื้อหาของเกมก็ คือมันจะจับผู้เล่นทุกคนโยนเข้าไปในคฤหาสน์หลังใหญ่หลัง
I want to play this.
หนึ่ง
Are you a quick learner?
ที่ไฟดับมืดสนิท
You be good. Yeah?
โดยทุกคนจะมีแค่ไฟฉายมีด
Wait then. Oh
แล้วก็
shit.
No trigger is turn your flashlight on and off.
ปืนลูกโม่ 1 กระบอก เท่านั้นภารกิจของเกมก็คือ
To shoot.
หากันให้เจอ
R1 melee.
ฆ่ากันให้ตาย แล้วใครที่สังหารผู้เล่นคนอื่นได้มากที่สุด
Right.
ภายในระยะเวลาที่กำหนด
R
ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นๆไป สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ด้วยความที่คอนเซปต์ของมันเรียบง่ายมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็สนุกมากนะครับ มันเป็นเกมที่ทั้งลุ้น ทั้งต้องยิงแม่น แล้วก็มีกลยุทธ์ หรือในบางครั้งเนี่ยก็ต้องมีทีมเวิร์คเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยการถูกโจมตีเพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะถูกยิง หรือว่าถูกมีดปาด คุณก็จะล้มลงไปนอนในทันทีครับ ในคฤหาสน์แห่งความตายหลังนี้เนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทมองอะไรไม่เห็นทั้งสิ้นนะครับ ชนิดที่เรียกว่าข้างหน้าเมตรเดียวก็มองไม่เห็นทำให้คุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเปิดไฟฉาย แล้วก็สาดส่องไปรอบๆเกือบจะตลอดเวลา มันจะเป็นอุปกรณ์หลักในการส่องนำทางเพื่อที่จะเดินทางในคฤหาสน์นี้ได้อย่างถูกต้องครับ เนื่องจากตัวเกมเนี่ยไม่มีระบบ minimap ให้เราดู เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเรากำลังอยู่ที่ไหน ห้องอะไรหรือว่าตำแหน่งไหนของบ้าน ผู้เล่นจะต้องใช้ความคุ้นเคยจากการเล่นบ่อยๆ เพื่อจำทางเอาเองว่าจะไปทางไหนต่อนะครับ และด้วยความมืดนี้เองนะฮะไฟฉายยังทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการค้นหา แล้วก็ระบุตำแหน่งผู้เล่นคนอื่นด้วย เมื่อคุณปิดไฟฉายครั้งใด มันก็จะมีความเสี่ยงในการเปิดเผยตำแหน่งของตัวคุณเองไปพร้อมกันด้วย เพราะว่าด้วยความมืดสนิทนี้แสงเพียงเล็กน้อยที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆเนี่ยสามารถมองเห็นแล้วก็กรูกันเข้ามาฆ่าคุณได้อย่างง่ายดาย มันเป็นการพลิกสถานการณ์จากบทบาทผู้ล่าให้กลายเป็นผู้ถูกล่าได้ในชั่วพริบตาครับ อีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญมากๆของเกมก็คือเรื่องเสียงครับ ระบบ Audio ของเกมนั้นดีมาก แยกทิศทางได้ค่อนข้างชัดเจน และส่งผลกับ gameplay ค่อนข้างสูง เวลาใครเปิดปิดไฟฉาย ใครเดิน ใครย่อง ใครวิ่ง ใครเปิดประตู ยิงปืน หรือว่าแทงกันตายเนี่ย มันจะเกิดเสียงขึ้นทั้งหมดครับ คนที่เคยเล่นเกมอย่าง Hunt Showdown มาเนี่ยจะเข้าใจความได้เปรียบที่เกิดขึ้นจากการตั้งใจฟังเสียงสภาพแวดล้อมรอบตัวได้เป็นอย่างดีว่าเสียงเหล่านี้เนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเครื่องชี้ตำแหน่งผู้เล่นได้ดีมากๆ นอกจากนี้ระบบการพูดคุยหรือว่า voice chat ของเกมเนี่ยยังเป็นแบบ proxy chat ครับ ใครอยู่ใกล้ใครก็จะได้ยินเสียงของฝ่ายตรงข้ามทำให้สามารถที่จะพูดคุยปั่นประสาทกันได้อย่างเมามันนะฮะ เกมสามารถสร้างความกดดันให้เราขณะที่อยู่ในความมืด จนกลัวไม่กล้าที่จะทำอะไร เพราะว่าได้ยินเสียงฝีเท้าตุบตับรอบตัว แต่ว่าไม่รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ จนบางครั้งเนี่ยเปิดไฟฉายขึ้นมา ถึงมารู้ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ห่างกับเราแค่ปลายจมูกเท่านั้นก็มี และนี่ก็คือเสน่ห์ของเกมนี้นั่นเอง
You reloading. Oh.
นอกจากเรื่องไฟฉายหรือว่าเสียงที่ใช้ในการค้นหาศัตรูแล้วนะครับ เกมยังมีไอเทมสำหรับอัปเกรดความสามารถผู้เล่นชั่วคราว แล้วก็ทำให้แมตช์ในแต่ละแมตช์เนี่ยสนุกขึ้น เช่นไอเทมจำพวกปืนกลทอมมี่ เกราะกันกระสุน ระเบิดขวด ระเบิดแสง ตุ๊กตาสูบลมเอาไว้ล่อเป้า หรือว่าแม้แต่น้ำยาที่ทำให้เรามองเห็นในความมืดครับ ไอเทมเหล่านี้เนี่ยจะสามารถเก็บได้จากตู้แจกไอเทมสีแดงที่จะซ่อนอยู่ตามห้องต่างๆ ภายในคฤหาสน์แบบ random นะครับ ซึ่งตู้หนึ่งเนี่ยจะสามารถเก็บได้เพียง 2 ครั้งเท่านั้น และถึงแม้มันจะเป็นอัปเกรดที่ค่อนข้างจะทรงพลังมากๆ แต่ก็ต้องแลกมากับการที่ทุกครั้งที่มีการเก็บของจากตู้เนี่ยจะเกิดเสียงดนตรีดังสนั่นหวั่นไหวบอกตำแหน่งให้ผู้เล่นทุกคนในบริเวณได้ทราบกันครับ สำหรับโหมดการเล่นของเกมเนี่ยมี 5 โหมดด้วยกันครับ และทุกโหมดเนี่ยก็ช่วยเพิ่มสีสันให้กับเกมได้อย่างดีมากด้วย เริ่มตั้งแต่โหมดธรรมดานะครับ อย่าง Free for All ที่ทุกคนเจอกันหมดไม่มีทีม แล้วก็ทีม Deathmatch ที่จะเป็นการแบ่งผู้เล่นออกเป็น 3 ทีม ทีมละ 2 คน กติกาของการเล่นในโหมดนี้เนี่ยก็คือใครฆ่าได้เยอะที่สุด ทีมไหนฆ่าได้เยอะที่สุดภายในระยะเวลาที่กำหนดก็จะเป็นฝ่ายชนะนี่คือกฎพื้นฐาน โหมดต่อมาคือ Thief in the Night โหมดนี้เนี่ยจะเป็นการแบ่งผู้เล่นออกเป็น 3 ทีมครับ ทีมละ 2 คน โดยจะต้องแข่งกันเปิดตู้เซฟครับ ซึ่งจะมีกระจัดกระจายซ่อนอยู่ภายในคฤหาสน์นะครับ แล้วก็เก็บของมีค่าภายใน หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เอาไปฝากในคลังครับ ซึ่งจะปรากฏขึ้นมาแบบจำกัดเวลาเพียง 3 ครั้งเท่านั้นต่อ 1 แมตช์การเล่น จุดเด่นของโหมดนี้ก็คือเกมจะกลายร่างเป็น Extraction Shooter ไปเลยครับ ที่สามารถเล่นได้หลากหลายวิธีด้วยกัน เราจะตั้งใจฟาร์มของเพื่อเอาไปใส่ตู้เซฟ แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะ หรือว่าจะดักปล้นคนกลางทาง แล้วก็ตัดหน้าเอาสมบัติไปฝากเสียเองก็ได้ แถมกระสุนภายในโหมดนี้ก็จะมีจำกัดเพียง 6 นัดต่อคนเท่านั้น ซึ่งหากหมดเนี่ยก็จะต้องหาเพิ่มจากกล่องกระสุนที่ก็ซ่อนอยู่ในฉากเท่านั้นเหมือนกันด้วย ไม่ได้ยิงได้ไม่จำกัดเหมือนกับโหมดการเล่นอื่นๆนะครับทำให้เกมเนี่ยมีความเป็น tactical สูงขึ้น สำหรับโหมดนี้เนี่ยตัดสินการแพ้ชนะกันด้วยจำนวนเงินที่แต่ละทีมเก็บเข้าคลังได้นะครับ ไม่ใช่จำนวนการฆ่านะครับ โหมดต่อไปครับ Headhunters มันคือโหมดที่แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีมครับ ฝ่ายแรกจะเล่นเป็นมนุษย์ครับ ซึ่งจะมีสมาชิกในทีม 4 คน เป้าหมายของฝ่ายมนุษย์คือต้องทำลายเสาปีศาจให้ได้ 3 ต้น ซึ่งก็จะถูกซ่อนอยู่ในตามห้องต่างๆในคฤหาสน์ และวิธีทำลายมันก็คือภายในห้องที่มีเสาตั้งอยู่เนี่ย ผู้เล่นจะต้องค้นหากระโหลกสีทองชิ้นเล็กๆนะครับ 8 อันกระจัดกระจายอยู่ในห้อง แล้วก็ทำลายทิ้งให้หมด เมื่อทำลายครบ 8 อัน เสาก็จะแตก 1 ต้น ซึ่งเราก็ต้องทำวนไปแบบนี้จนแตกหมดทั้ง 3 เสา ในขณะที่อีกทีมเนี่ยคือเล่นเป็นฝ่ายปีศาจครับ จะมีผู้เล่นเพียง 2 คนเท่านั้น ฝ่ายปีศาจจะต้องทำหน้าที่ขัดขวางไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำลายเสาได้สำเร็จ แต่พวกเขาจะมีข้อได้เปรียบนะครับ ก็คือสามารถมองเห็นในความมืดได้ตลอดเวลา แต่ว่าจะเหลือกระสุนในรังเพลิงเพียงแค่ 3 นัดเท่านั้น โหมดนี้ตัดสินแพ้ชนะกันที่หากฝ่ายคนทำลายเสาได้หมดก็จะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าฝ่ายปีศาจรักษาเสาเอาไว้ได้แม้แต่เพียงต้นเดียวก็ตาม ก็จะถือว่าปีศาจเป็นฝ่ายชนะครับ
Literally the darkest game.
Okay, I literally shot you in the kneecap.
แล้วก็โหมดสุดท้ายที่บันเทิงเริงใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือโหมด Wild Card นะครับ ในโหมดนี้ผู้เล่นทั้ง 6 คนจะได้เลือกการ์ดพิเศษคนละ 1 ใบ การ์ดเหล่านี้คือการ์ดคำสั่งครับที่จะเปลี่ยนกฎกติกาภายในเกมไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เช่น เราจะมีการ์ดที่บอกว่าให้ผู้เล่นที่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ขยับไปไหนนะ จะเกิดไฟลุกท่วมตัว เอาไว้จัดการคนที่ชอบแคมป์ครับ หรือว่ามีการ์ดที่ทำให้ผู้เล่นคนใดก็ตามที่มีคะแนนนำที่สุดในแมตช์นั้นเนี่ยจะมีไฟสปอตไลท์ส่องติดตามตัวตลอดเวลาทำให้เขาไม่สามารถนั่งซ่อนในเงามืดได้ครับ หรือว่าการ์ดที่จะทำให้หัวของผู้เล่นเนี่ยโตขึ้นจนเป็นเป้าทำให้ถูกยิงได้ง่าย พูดง่ายๆว่ามันจะเป็นโหมดที่มีการ์ดเพี้ยนๆเต็มไปหมดครับ คือผู้เล่นทั้ง 6 คนเนี่ยจะลงการ์ดได้คนละใบ และการ์ดทุกใบจะมีผลกับผู้เล่นทุกคนครับ แล้วหลังจากที่ตัดสินแพ้ชนะกันในโหมดการเล่นนี้เนี่ยผู้ชนะจะสามารถเก็บ collectible card เพิ่มได้ 2 ใบ ในขณะที่ผู้แพ้จะเก็บได้ 1 ใบครับ ก็ถือว่ามีอะไรเล็กๆ เป็นกิมมิคให้เราเก็บสะสมได้เหมือนกันนะครับ แน่นอนครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยบางคนก็คงจะคิดแล้วล่ะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกม
ตาหน้าเล่นของเนอะ
Party Multiplayer
ของรวมเลย
เราเห็นกันมานักต่อนักแล้ว
การ์ดของเท่านั้น
แล้วก็รู้ดีว่าการที่มันจะอยู่หรือตายประสบความสำเร็จหรือว่าไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
ตู้กันมันเลย
และที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นเกมแนวๆนี้ปิดตัวเจ๊งกันไปตามๆกันเยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ
เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว
แน่นอนว่า Midnight Murder Club ก็น่าจะต้องเผชิญกับปัญหาลักษณะเดียวกันนี้ครับ ถ้าผู้เล่นไม่พอเกมก็ต้องปิดตัวไปอย่างแน่นอน แล้วกับเกมที่มีคอนเทนต์น้อยแบบนี้นะ map มี map เดียวเท่านั้น อาศัยว่าให้ผู้เล่นเนี่ยสร้างความบันเทิงโดยการเล่นซ้ำกันไปเรื่อยๆกันเองเนี่ย มันจะอยู่ได้นานสักขนาดไหนกันเชียว ในประเด็นนี้ครับก็ต้องบอกว่าทีมงานก็เตรียมการมารับมือประมาณหนึ่งครับ
ไหน
ข้อแรกเลยก็คือเกมสามารถที่จะใส่บอทเข้าไปแทนผู้เล่นได้ในโหมด
หาไม่เจอ
Free for All แล้วก็ Team Deathmatch ซึ่งต่อให้บอทเนี่ยมันไม่ฉลาดเท่าไหร่นะ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มีครับ อย่างน้อยเนี่ยวันไหนที่นึกครึ้มอยากจะเล่นคนเดียวก็ยังสามารถทำได้ มันก็ยากอยู่พอสมควร อย่างที่ 2 ก็คือตัวเกมไม่มีเซิร์ฟเวอร์เลยตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้บริการครับ แต่มันจะเป็นระบบ peer to peer อย่างเดียวเท่านั้น นั่นหมายความว่าเซิร์ฟของเกมนี้ไม่มีวันปิดครับ
มีสปอตไลท์ด้วยป่ะเนี่ย
แต่ข้อเสียของมันก็คือ คุณอาจจะได้จับ matchmaking ไปเจอกับผู้เล่นต่างทวีปที่อยู่ไกลกัน lag มากจนเล่นด้วยกันไม่ได้ยิงกันไม่โดนนะฮะอันนี้เป็นปัญหาที่ผมเองก็เจออยู่บ่อยๆ ถ้าไม่ได้นัดเล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายซึ่งน่าจะเป็นข้อดีที่สุดของเกมเกมนี้เลยก็คือ มันมาพร้อมกับระบบ Friend Pass ครับ ที่สามารถเชิญเพื่อนของคุณมาเล่นเกมด้วยกันได้พร้อมกันอีก 5 คน มีข้อแม้เพียงอย่างเดียวก็คือ คนที่ซื้อเกมไปเนี่ยจะต้องเป็นคนเปิดห้องให้คนอื่นได้เล่นกัน พูดง่ายๆว่าซื้อเกมคนเดียวก็สามารถเล่นร่วมกันได้ทั้งตี้ 6 คนเลยครับ
มีคนรอดอยู่มีคนรอด
แม้ว่าราคาของเกมเนี่ยจะจัดว่าค่อนข้างสูงคือ 738 บาท แต่ถ้าพิจารณาถึงความสนุกที่ได้ และความคุ้มค่าในการแชร์กับเพื่อนได้เนี่ย ผมก็คิดว่ามันค่อนข้างจะคุ้มดีทีเดียวนะฮะ และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดของ Midnight Murder Club ที่ผมเตรียมมาในรีวิวซื้อดีไม่ซื้อดีในวันนี้ โดยปกติแล้วการจบรีวิวของผมเนี่ยเราก็จะมาให้เกรดกันว่าเกมนี้ควรจะอยู่เกรดซื้อ
โอ้ยแทงกันยับเยิน
รอหรือว่าข้ามครับ
ตรงนี้
หรือว่าถ้ามันยอดเยี่ยมมากๆ ผมก็จะให้ซื้อสิครับรออะไร
ฟันฟันเออสวยสวย
สำหรับ Midnight Murder Club เนี่ยมันก็คงจะไปจบอยู่ที่ว่าเกมในลักษณะนี้มันถูกเส้นถูกจริตถูกใจความชอบคุณหรือเปล่าครับ
ดูหน่อยครับ
เพราะผมมีความรู้สึกว่าคอนเซปต์มันดีไอเดียมันดีแล้วมันเล่นสนุกมาก และเราสามารถที่จะสร้างกติกาแปลกๆกันเองก็ยังได้อย่างเช่น ผมไปนัดเล่นกับเพื่อนๆให้เป็นแมตช์ใช้มีดปาดกันอย่างเดียวห้ามใช้อาวุธ หรือว่าจะมีแมตช์ใหม่ที่เราจะลงการ์ดของเท่านั้นนะครับก็จะมีของขายเยอะแยะเป็นพิเศษ แล้วก็ให้ใช้ของได้เต็มที่จะไม่มีการแกล้งกันในรูปแบบอื่นๆเป็นต้น ซึ่ง ผมว่ามันสนุกมาก แล้วเทียบกับราคาแค่นี้ 700 กว่าบาท แต่ว่ามันหารกันได้นะ ทั้งทีมเนี่ย 5 คนตกคนละ100 กว่าบาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันสนุกคุ้มราคาเผลอๆเกินราคาด้วยครับ เพราะฉะนั้น
ทีมเรานำอยู่อะเนี่ย
ผมขอให้ Midnight Murder Club อยู่ในเก
เรา steal kill ได้
ณฑ์ ซื้อครับ เหตุผลเดียวที่คุณจะไม่ซื้อเกมนี้ก็คือมันไม่ใช่เกมแนวทางที่คุณชอบ
เจโด
คุณไม่ได้ตื่นเต้นหรือว่าสนใจกับ เกมลักษณะนี้ไม่ชอบ First Person Shooter ไม่ชอบเล่นอะไรในความมืดกลัวความมืดอะไรแบบนี้เป็นต้น
ข้างหน้าข้างหน้า
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะข้ามได้ ส่วนใน option การรอเนี่ยผมคิดว่าไม่จำเป็นเลย เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าคิดหารเฉลี่ยต่อหัวคนเล่นเนี่ยมันถูกมากๆนะซื้อคนเดียวก็ชวนเพื่อนมาเล่นเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็เป็นการสนับสนุน Developer ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Midnight Murder Club หวังว่าทุกคนจะชอบกัน
ชั้นสองชั้นสอง
แล้วก็ขอให้คุณเจอเกมสนุกที่คุณชอบที่คุณพอใจโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับมันเหมือนกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามก่อนจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ได้ยินแต่เสียงอยู่ไหนวะ
โอเคโอเคโอเค
ข้างล่างแน่เลยผมว่า
ข้างล่างหน้าข้างล่าง นี่บันได
อุ้ยอุ้ยแม่นแม่นเฉย Coolerist
ไอ้เหี้ย โดดลงมาเลย
ยกแก๊ง
เวอร์ลิสเก็บสามว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
สุดยอดไปเลยครับ เยี่ยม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 เฮ้ยข้างบน